สวัสดีค่ะ พบกับแพรอีกแล้วนะคะ ภาพชัดเปล่าเอ่ย โอเคนะ ภาพไม่ชัดบอกกันด้วย โอเค อันนี้คืออัปโหลดใหม่นะ แล้วก็ใช้แบบ Picture Pack นะคะ มันจะเป็น Picture Pack การ์ตูนนะเนาะ ก็สวยอยู่นะ ถือว่าสวย ซอมบี้เป็นคนเลยอะค่ะพี่ ซอมบี้เป็นคนนะครับ Picture Pack แบบนี้ ซอมบี้เป็นคน เฮ้ยอยากรู้อะแพลลองโหลด map มานะคะ เฮ้ยเดี๋ยวปิดโหมดซอมบี้ก่อน อันไหนวะ โอเค ปิดหมดแล้วเนาะ ถ้าซอมบี้ยังเกิดมาแสดงว่าอันนั้นเป็นโหมดซอมบี้ อันนั้นคืออะไรอ่ะ มีอะไรฮะ มีเนื้อหมูเหรอ เออ เอาไปก่อน แป๊บนึงนะ อันนี้คือลองโหลดแมปมานะคะ ใช้แบบนี้แม่งเลย มีอะไรบ้างเนี่ย ลากก่อน คือถ้าของเราไม่มีเราก็ใช้โกงเอานะฮะ โอเค เราถ้าของไม่มีเราก็ใช้แบบโกงเอา แพลวโกงได้อยู่นะแบบ เดี๋ยวเราจะมีลงคลิปนะคะ แต่ว่าอัดไปแล้วอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะ กล่องนี้มีอะไรบ้าง โอธนู เอาไปให้แม่งหมดเลยไหม เอาไว้สัก แม่งเอาไปหมดเลยอะค่ะ พี่แบบพี่ไม่ได้โปรนะ เอ้า มีเหรอ เอาไปเผื่อมันเหมือนกันปะ เหมือนปะคะ ฮะ มันก็เหมือนปะคะน้อง มันก็เหมือนกันนะคะ ดาบนี่แม่ง เอาเหี้ยอะไรไปเยอะจังอะคะน้อง
บดินทร์รัศมีเทศมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
แป๊บนึงนะ
เพื่อตรวจร่างกายซ้ำอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะและเบื้องต้นก็พบว่าอาจารย์มีอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยทางร่างกายเท่านั้นนะคะ
เริ่มงงกล่องแล้วอะ เอาไปให้หมดเลย
จากการที่พยุงตัวเองกับขอนไม้
แม่งโคตรงงอะค่ะ แต่ว่าเล่นคนเดียวมันก็สงบดีนะน้อง
คืนที่ผ่านมารวมระยะเวลากว่า 19 ชั่วโมงอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องบอกว่าจบลงท่ามกลางความโล่งใจของทุกคนค่ะและทั้งหมดนี้คือเจาะประเด็น
พี่ชอบดีครับ ปรับแสงก่อนปวดตา
Special นี้คุณท่านคะ
ปวดตามากเลยอะเล่นแบบของซัมซุง
พักกันสักครู่นะคะและช่วงหน้ากลับมาติดตาม
โอเค นี่ถ้ากูตกจากลาวาเนี่ยกูตกลงลาวานี่กูตายเลยนะมึง
สวยงามของโคมหมอกและความเป็นอยู่ของชาวลาหูที่มีวัฒนธรรม้มายาวนานในจังหวัด
โอ ย เอาของขึ้นไปเก็บก่อน
ครู่กลับมาติดตามพร้อม7วัน7อย่าง
ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้โกงได้อยู่เนาะ มันจะไม่มีอะไรให้กูเลยเหรอข้างล่างนั้นนะ มันจะมีของให้กูไหมเนี่ยมีแค่นี้อะค่ะคิดดูดิ แล้วไอ้ที่ขูดนี่มึงจะเอา ไป แป๊บนึงนะโกงยัง อันนี้คืออะไรอะคะ อ๋อ กดไม่ได้ ทีเลนและพิเลนและ แป๊บนึงนะหาก่อนจะเอาอะไร เอาแอปเปิลเรืองแสง อะไรดี แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวหาก่อนกูจะเอาอะไรดีมึง มันต้องใช้แบบผจญภัยเราต้องโกงนี่ เราต้องโกงนิดนึงนะฮะ โกงนิดนึงค่ะโกงนิดนึง นิดเดียวเองพอของหมดก็ไม่โกงแล้วค่ะ โกงแม่งเลยเดี๋ยวนะหาก่อน นี่แม่งก็แบบเด้งอะค่ะเอกไข่เอกไข่ ดูก่อนมันอยู่ไหนวะ ฮะ กูถามมันอยู่ไหนแน่ เอ้ามันอยู่ไหนวะ เออเจอแล้วนี่ไง โอเคได้แล้ว เอาไม่ได้แอปเปิลเรืองแสงหรอ อันนี้คืออะไร แป๊บนึงนะ มันใช้แบบ Picture Pack มันเลยงงนะ ได้แหละโอเคยิงได้แหละ งั้นเอาแอปเปิลเรืองแสงนะฮะ เดี๋ยวคุณหนูเอาแอปเปิลเรืองแสงก่อน เดี๋ยวหนูเอาแอปเปิลเรืองแสงก่อนค่ะ ไปหมดเลย ได้แล้ว แอปเปิลเรืองแสง ดูนะคะ ถ้าเรายังไม่กินแอปเปิลเรืองแสงมันก็ไหม้นะ ตัวเราเนี่ยจะไหม้ น่าจะประมาณเนาะ หูรูปดาว เอ้ามันลงไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกเนาะอ๋อมันเป็นกระจกอีห่ากูนี่ก็อุตส่าห์กินเตรียม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ บินไม่ได้หรอ เดี๋ยวกูเล่นไปเล่นมาก็แบบว่า เวียนหัวตายแห่ ดูก่อนนะ นี่มันเป็นแมปอะไรคะคุณครู น่าจะแมปเรียนเนาะ เอ้ย เมื่อกี้เสียงดังตื่นๆนะคะ แป๊บนึง เสียงดังตื่นเลยอะมันในคลิปในเนี้ยที่แพลวเล่นมันจะไม่ดังเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าน้องๆฟังนี่ดังมากนะคะ มันจะเป็นแบบว่าเสียงไงอะ โหรูปดาวน่ารักมากอะค่ะ มันเป็นแบบเหมือนของผู้หญิงปะคะ โอเคเสียงขึ้นแล้ว เสียงขึ้นยังเอ่ย เสียงของพี่เสียงขึ้นแล้ว นี่มันคืออะไรคะน้อง ใครก็ได้ช่วยบอกเธอที บอกฉันที
ภาพทะเลหมอกยามเช้าที่บ้านหัวโต้อำเภอผา
มีแค่อันเดียวก็ไม่ต้องให้กูก็ได้
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ไม่เอาหรอก
ในโลกสังคมออนไลน์จนทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนนั่งรถมารอหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวชมวิวห้อยขาแห่งนี้
ช่วยกูด้วย เดอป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 
เพื่อที่จะรอชมพระอาทิตย์ขึ้น หารถจากไร่มุ่งหน้าไปที่บ้านฉางโต้ชุมชนของชาวโลหู
เดอ มันเป็นไงคะ มันคล้ายๆโรงเรียนป่ะคะ
นะครับ
เออ โรงเรียนเลยได้ว่าได้
มีทั้งหมด 43 ครอบครัว พวกเขายังคงรักษาขนบธรรมเนียมความเป็นชาวโลหูไว้
น่าจะโรงเรียนนะ
มีชาวบ้าน 12 หลังที่ก็ทำโฮมสเตย์ คืนนี้ทีมงานเราพักที่บ้านพี่นาตอครับต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยของดีของชาวโลหู
น่าจะโรงเรียนนะคะ คันหัววะ
นั่นก็คือผัดถั่วแดง แกงฟักทอง และน้ำพริกละหู
ตรงไหนอะ
โดยเฉพาะน้ำพริกละหูถือเป็นอาหารที่ขาดไม่ได้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นอกจากนี้ยังมีไข่เจียว
ใครเคยเล่นแบบนี้บ้างอะ
สมุนไพร ของทุกอย่างเนี่ยชาวโลหูปลูกแล้วก็เลี้ยงโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ
แบบนี้เล่นแล้วงงอะน้อง พี่บอกไว้เลย มึงโหลดมาหรอกโคตรงงอะ
ที่สำคัญมีดนตรีเป่าลูกูมาหรือว่าเจ้าแห่งแคนฝีมือของครูอาที่หาฟังได้ยาก
คันนะ
และเป็นเครื่องดนตรีที่ชาวโลหูขาดไม่ได้
โอ้
ในงานพิธีสำคัญของหมู่บ้านนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู
ตามธรรมเนียมของชาวโลหูต้องให้แขกผู้ใจบุญ
รอบๆเลย ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่รู้สินะ
จากนั้นเจ้าของบ้านถึงจะกินข้าวได้
เดี๋ยวอันนี้นะคะมันจะเป็นโปรเจกต์ของเราเอง
เรื่อง เรื่องราวของชาวโลหูอย่างน่าสนใจก่อนจะแยกย้ายกันนอนนะครับ
เนาะ โปรเจกต์
ก็ต้อง
Minecraft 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 นะฮะ
หนาวเย็นมากทีเดียวครับ
แต่ละ part นะคะ ก็อันนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิ เปลี่ยนชื่อดีกว่า ตั้งชื่อให้หน่อยสิ จะเอาโปรเจกต์อะไรดี บอกกันด้วยเนาะ โปรเจกต์ใหญ่
ชมวิวเปิดแล้วนะครับนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมารอชมฟ้าตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสี
คุณ จะได้นั่นไง
และแล้วพระอาทิตย์ขี้อายก็ออก
เอออีห่า
แต่ว่าเจ้าพระอาทิตย์ขี้อายนั้นมาพร้อมกับเมฆฝนนะครับทำให้วันนี้เห็นทะเลหมอกลอยตัวไม่มากนัก
ลองขึ้นไปดูซิมีอะไรบ้าง เออ สวยอยู่มึง
แค่นี้ก็สวยมากแล้วครับ
สวยอยู่ มันก็มาทางนี้ได้ปะวะคุณ อ๋อ
แต่แล้วเหมือนแบบธรรมชาติ
ก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ติดตามนะคะ คือแบบแพลวไม่มีใครติดตามเลยอะสมาชิกมีแค่2คนนะตอนนี้ อ๋อ มี เหล็กอะ มีดาบ เอาดาบไปด้วยอะ มีไก่ด้วยเว้ย ไปกันเถอะ มีแค่นี้เหรอ งั้นไปต่อตะลุยต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ประตูนรกปะคะ ประตูนรกปะ ยังไม่อยากไปอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อาจี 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 จี นั่นไง กูว่าแล้ว ต้องเป็นงั้นแน่นอน อาจี แบบนี้มันดูน่ากลัวเนอะ อันนี้อาจี จวง แป๊บนึง ตอนนี้กูมีอะไรบ้าง อ๋อ กี่นาทีแล้ว 10 นาทีแล้ว 10 นาทีแล้วเหรอคะ เดี๋ยวจะลองอัพทุกวันเลยเนาะ กูตกลงมากู เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวพี่จะลงไปให้ดู ดูนะ มันจะไม่เป็นอะไรเลย เฮ้ย ตรงนี้ไม่ดี เอาตรงนี้แหละ นี่เป็นไง เป็นไหม ไม่เป็น ไม่เป็น โอ้โห ลาวากู ไม่มีอะไรเลยอะค่ะ แมปเนี้ย คือแบบเล่นไปแล้วก็ปวดหัวเปล่าๆอะ พี่ว่านะ คือทางที่ดีน้องไม่ต้องโหลดเลยดีกว่า คือแบบดูพี่รีวิวแล้วแบบว่า ไม่ต้องโหลดเลยค่ะ ไม่ต้องโหลดเลย เอ้ย ทางเดิมใช่ปะ ทางที่เราไป เราเดินกลับมาทางนี้ แล้วเราก็ตกลงไปตาย ไม่ตายหรอก แต่ดีเนี่ย เรามีหลอดอาหารฮะ เราโกงเอา วาวโกกัว เดี๋ยว part หน้ามันจะเป็น Minecraft 1 มันจะแบบนี้นะคะ ชื่อที่จริงอะคิดไม่ได้เลย ไม่รู้จะเอาโปรเจกต์ช่วยคิดหน่อยเด้อ ถ้าใครเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้พี่ ฟันแท้ ช่วยบอกหน่อยนะคะวันตอนนี้คือมีเกมอะไรก็เสนอมาเนาะเดี๋ยวมาเล่นกัน แต่ขอเป็นโทรศัพท์เนาะเดี๋ยวคอมเดี๋ยวจะซื้ออยู่เนาะ คือ บอกมานะคะแอป cast เกมเนาะแอป cast เกม Minecraft เนาะ คือ บอกพี่หน่อยว่าจะเอาอะไรดีนะคะ map อะ map แล้วก็ส่งมาทางนี้ด้วยเนาะ ส่งมาให้พี่ด้วยนะ พี่แบบว่าไม่รู้แล้วว่าจะเล่นอะไรดี คือแบบน่าเบื่อมากอะค่ะ map เนี้ย คือแบบทางที่ดีคือน้องแบบไม่ต้องเล่นเลยดีกว่านะคะแบบนี้เบื่อเซ็ง เป็ดโคตรอะเดี๋ยวจะลองไปหา map ดูเนาะ ก็เสนอแนะกันเข้ามานะคะจะเอาทุกคอม เมนต์จะรับฟังทุกคอมเมนต์โอ๊ย ทำไมมันดึงไปงั้นอะ มันดึงพี่อะเมื่อกี้พี่ไม่ได้ไอ้นั่นเลยนะมันถลายเองอะแพลไม่ได้เลย ทางนี้อ๋อทางนี้ทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้เอ้ยทางนี้ ทางนี้สิเอาหันตรงๆหน่อย
แนวทางในการแก้ปัญหา การไม่ให้เกิดการคอร์รัปชัน
KNK
ที่มันควร
จูด
เป็นรูปธรรม
โอเคงั้นเรามายืนอยู่ตรงนี้นะคะวันสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะอย่าลืม subscribe ให้กันด้วยนะบ๊ายบาย